สวัสดีครับ อาจารย์พงษ์สักยันต์ของเก้าธัญบุรีปทุมธานีนะครับ วันนี้จะพามาดูการนับเสกอักขระเลขยันต์เป็นยันต์ ถุงทองนะครับ ถุงทองเศรษฐีนะครับ เสริมโชคลาภ ครับ เจริญไปด้วยโภคทรัพย์เมตตามหานิยมนะครับสำหรับ ทุกคนที่ต้องการ จะเสริมเรื่องโชคลาภทำมาหากินค้าขายก็ได้นะครับ ในลูกศิษย์มาสัก เป็นหมึกแดงนะครับ แล้วก็มียันครูอยู่แล้วข้างหลังเลยสักยันถุงทองได้ได้เลยนะครับ ยันตัวนี้จะนิยมสักไว้ข้อมือ โดยเฉพาะมือที่เรา จะรับเงิน นะครับ เวลาใครเขา ส่งเงินมาให้เราก็จะใช้มือที่สักถุงทองนี้ เป็น มือที่ใช้รับนะครับ <coughs> อันนี้ลูกศิษย์มาสักนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็มาสักกันเยอะนะครับ อย่างนี้เป็นที่นิยมมาก ในช่วงนี้นะครับ และจะมีคาถาให้นะครับ ต้องนะโมสามจบนะครับ แล้วก็ตั้งจิต